สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Beautiful Blue Sky Channel นะคะ ก็วันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องบ้าน EP 2 นะคะนี้นะคะจ๋าก็จะมาต่อนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการย้ายสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ คือก่อนหน้านี้ค่ะ ก่อนที่จ๋าจะย้ายสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ ก็คือว่าจ๋าเนี่ยมีความกังวลมากนะคะจ๋าก็ไปนั่งอ่านนะคะ หาข้อมูลตามอินเทอร์เน็ตนะคะ ว่าวิธีการย้ายทะเบียนบ้านนะมันต้องทำอะไรบ้างนะคะ แต่จริงๆแล้วขั้นตอนมันง่ายมากนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยโอนบ้านเสร็จนะคะ เราก็จะได้นี่นะคะสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ ที่เป็นเล่มแบบนี้มานะคะ ซึ่งข้างในเนี่ยตอนแรกก็จะเป็นสำเนาทะเบียนบ้านที่เป็นแบบหน้าเปล่าเลยนะคะ ก็อันนี้นะคะ เอกสารฉบับแรกที่ต้องใช้ในการย้ายสำเนาทะเบียนบ้านก็คือตรงนี้นะคะสำเนาทะเบียนบ้านที่เป็นเล่มจริงอันนี้นะคะ เอกสารทร14ตรงนี้นะคะ เอกสารอย่างที่2นะคะที่เราจะต้องใช้นะคะ นั่นก็คือบัตรประชาชนตัวจริงของเรานะคะ แล้วก็อันที่3นะคะก็จะเป็นหนังสือสัญญาซื้อขายที่ดินนะคะ ซึ่งอันนี้ค่ะเราก็จะได้มาในวันโอนที่นะคะ อาจจะไม่ได้โชว์ตัวหนังสือให้ดูนะคะ แต่ว่าวันที่เราโอนที่สำนักงานที่ดินนะคะ เราก็จะได้เอกสารชุดนี้มานะคะ แล้วก็เป็นโฉนดที่ดินนะคะ ถ้าสมมติว่าเราจดจำนองกับธนาคารนะคะ เราก็จะได้ตัวสำเนาโฉนดที่ดินมานะจ๋าเนี่ยโอนบ้านนะคะที่สำนักงานที่ดินที่แม่ริมนะคะ ก็ตั้งอยู่ที่ที่ว่าการอำเภอแม่ริมนะคะจ๋าก็ได้ไปดำเนินการย้ายทะเบียนบ้านเข้านะคะ ที่อำเภอแม่ริมเลยนะคะ ก็เข้าไปนะคะ ก็ คือเข้าไปเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็น่ารักมากนะคะ ก็บริการดีมากนะคะ เราก็ไปถามเขานะว่าวันนี้เราจะมาย้ายทะเบียนบ้านเข้านะคะ เขาก็ แจกบัตรคิวนะคะ หลังจากนั้นเราก็ยื่นเอกสารนะคะเจ้าหน้าที่ก็ มีการตรวจเอกสารนะคะ แล้วก็พิมพ์ให้เรานะคะ นี่เราก็ย้ายไปแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็ชื่อของเรานะคะ ก็เป็นเจ้าบ้านนะคะ เราก็ได้ย้ายทะเบียนบ้านเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สถานะของเราก็คือเป็นเจ้าบ้านนะคะ นี่นะคะ เราก็ย้ายทะเบียนบ้านเข้าค่ะ ซึ่งมันง่ายมากนะคะ หลังจากที่จ๋าเนี่ยย้ายทะเบียนบ้านเข้าเสร็จแล้วนะคะจ๋าก็ไปนำทะเบียนบ้านเนี้ยค่ะ ไปทำบัตรประชาชนใหม่นะคะ ซึ่งก็อยู่ในที่ว่าการอำเภอแม่ริมเหมือนกันนะคะ ก็คือห้องเดียวกันเลยนะคะ แต่ว่าก็จะ move จากอีกเคาน์เตอร์หนึ่งไปอีกเคาน์เตอร์หนึ่งนะคะ ก็ได้ทำบัตรประชาชนในวันนั้นเลยนะคะ หลังจากที่จ๋าเนี่ยได้บัตรประชาชนใบใหม่นะคะจ๋าก็ไปย้ายเอกสารทางราชการบางส่วนนะคะ เช่น คู่มือจดทะเบียนรถนะคะ ของจ๋าก็เป็นชื่อที่อยู่ใหม่นะคะ สุทธินะคะ ค่าใช้จ่ายนะคะ ในการย้ายทะเบียนบ้านนะคะ จะเสียค่าใช้จ่ายย้ายเข้าทะเบียนบ้านเนี่ยแค่10 บาทนะคะ แล้วก็ทำบัตรประชาชนใหม่เนี่ยก็เสียค่าธรรมเนียมแค่10 บาทนะคะ 2 อย่างนี้ค่ะ สแกนจ่ายไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่จะ ไปย้ายทะเบียนบ้านเตรียมเงินสดไปด้วยนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ง่ายมากนะคะ ตอนแรกเราก็กังวลหนักมากมันต้องใช้เอกสารอะไรมากบ้าง แล้วก็ใช้ระยะเวลานานไหมนะคะ ในวันนั้นถ้าคิวไม่เยอะนะคะ ก็คือใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะ อันนี้ก็เป็นการย้ายทะเบียนบ้านเข้านะคะ ในสถานะเจ้าบ้านของจ๋านะคะ EP หน้านะคะ บ้านของเราจะเป็น EP เกี่ยวกับอะไร ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ